สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันดีวันมงคล วันหยุดตรงกับวันพระพอดีเลยนะครับ วันนี้ วันหยุดเราได้ไปทำบุญตักบาตรที่วัด บางครั้งบางท่านก็ไม่สะดวกก็ไหว้พระสวดมนต์ อยู่ที่บ้าน นะครับ มาเจอกันแล้วพ่อใหญ่มหาก็ ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้ กล่าวไว้ในคาถาชินบัญชรแห่งบทขัดเบื้องต้นว่า บุตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสวรรโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ จง มาคุ้มครองเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของพ่อใหญ่มหาในวันนี้ซึ่งเป็นวันพระพอดีนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าองค์ช้างเผือกเลยทีเดียว ฉายาท่านชื่อว่าองค์ช้างเผือก เป็นสีวันนะ ออก งาช้างนะครับแล้วก็ลงชาติแดง นะครับ ลงชาติแดง แล้วก็เป็นองค์ที่มหัศจรรย์นะครับ การแตกออกการหลุดออกของชาติแดงนี้หลุดออกอย่างธรรมชาตินะครับ ในขณะเดียวกัน เพื่อนๆเห็น เห็นทอง ทองคำ ทองคำเปลวที่ติด ทับลงไปชาติแดงนี้ สีทองกลายเป็นสีแดงไปแล้วนะครับเนี่ย เนื่องจากว่าอาจจะคลุกเคล้ากับชาติแดงจน ตกผลึกเป็นเนื้อเดียวกันกับชาติแดงไปแล้วนะครับแผ่นทอง บ่งบอกถึงอะไรก็บ่งบอกถึงความเก่านะครับ บ่งบอกถึงความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆดู เนื้อพระนะครับเป็นปูนเปลือกหอยนะครับปูนเปลือกหอย สุกคลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห ซึ่งเราเรียกว่าผง วิเศษห้าประการนะครับ แล้วก็เป็นพระที่เจ้าประคุณสมเด็จท่านบริกรรมคาถาเปิดเนตร อธิษฐานจิตอัญเชิญทวยเทพใน แปดหมื่น โลกธาตุ แสนโกฏจักรวาลมา ปกป้องคุ้มครองมาสถิต เป็นนิมิตหมายอันดีในเนื้อพระนะครับ ซึ่ง เราก็ ไม่สังเกตหรือบางครั้งท่านก็อาจจะสังเกตหรือบางครั้งบางท่านก็ไม่ค่อยใส่ใจ ไปรู้แต่เพียงว่าสมเด็จวัดระฆัง แท้ต้องแพง แท้ต้องเป็นอย่างนี้ขึ้นคอ บางครั้ง พระแท้เนี่ย มันไม่ได้แพงนะครับเพื่อนๆพระแพงนะมันไม่แท้นะครับ เราอย่าลืมกฎข้อนี้นะครับ มันอาจเกิดขึ้นได้ลักษณะแบบนี้ ดังนั้นบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึง การศึกษาความรู้ที่เรามี เราต้องมองให้ได้นะครับเพื่อนๆเราอย่าอยู่ในวังวน แห่งการ ตกหลุมพรางของราคาพระ บางครั้งมีคนมาบอกท่านว่าพระแท้ต้องขายได้พระขายไม่ได้ไม่เป็นพระแท้ เราก็นิ่งไว้นะครับ นิ่งสุขุมคัมภีรภาพ นึกถึงอยู่เสมอว่าพระแท้นั้นแท้ที่องค์พระ เราจะต้องศึกษา ประสบการณ์เก็บเกี่ยวความรู้สะสมดู ให้ดี จำให้ออก บอกให้ได้ เข้าให้ถึงถึงเนื้อหามวลสารขององค์พระนะครับ สี่มุม หมายถึงว่าจตุโลกบาลแห่งทวยเทพ ที่ลงมาปกป้องเขตจตุคาม หรือ เขตพันธสีมาแห่งทวยเทพทั้งสี่ทิศเรียกว่า จตุรทิศทิศทั้งสี่ ทิศด้านทิศเหนือ ท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมครับท้าวเวสสุวรรณปกครอง นะครับ ปกครองส่วนทางด้านทิศตะวันออกท้าวทัตตรสปกครองพวกคนทันวิทยาธรกุมพันธ์นะครับ แล้วก็ทางด้านทิศใต้ ทางด้านทิศใต้ และตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกนี้ท้าววิรูปักษ์ปกครองพวกนาคพญานาค ทางด้านทิศใต้ก็ท้าววิรุฬหกปกครองพวกครุฑพญาครุฑ ที่เป็นทวยเทพ ที่เป็นทวยเทพ ปกครอง พญาครุฑนะครับ ครุฑนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ สัตว์ของเจ้าภัย ของ พญาสัตว์ เป็นสัญลักษณ์ของสมมติเทพคือองค์ราชา ครุฑนะครับ พ่อเหนือหัวเราประทับอยู่ที่ใด ธงตราครุฑจะต้องโบกสะบัดขึ้นณที่ตรงนั้น นะครับ จดหมายราชการของไทยก็มีตราครุฑ ราชะก็คือ พระราชาการะการกระทำกระทำแทนพระราชา ข้าราชการจึงเป็นผู้ทำงานแทนพระราชาต่างพระเนตรพระกันนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ดังนั้น ถ้า ที่ตรงไหน ผีป่าผีเขา เจ้าที่เจ้าทางแรงเนี่ย เอารูปพระบรมฉายาลักษณ์หรือเอาเหรียญบาทเหรียญสิบหรือตราครุฑเนี่ยไปวางไว้เนี่ยออกทันทีเลยนะครับเพื่อนๆเป็นเหตุมหัศจรรย์นะครับสิ่งนี้ เราเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่ากษัตริย์นี้เป็นตัวแทนของทวยเทพเป็นสมมุติเทพเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้นะครับ สมมุติเทพก็คือเทพโดยสมมุติเทพโดยผู้มีบุญบารมี ชาติปางก่อนหน้านี้นะครับ องค์ราชาองค์กษัตริย์หรือจอมจักรพรรดิเนี่ยท่านท่านเกิดเป็นเทวดาอยู่สวรรค์ชั้นดุสิตนะครับเพื่อนๆสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ย จะเกิดได้จะมีได้จะไปอยู่ได้เฉพาะคนมีบุญเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ คนที่ทำบุญในชาตินี้นะครับ รักษาศีลแปดรักษาศีลอุโบสถทอดกฐินผ้าป่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาการประเรียนยกช่อฟ้าใบระกา ตายไปแล้วเนี่ยไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆชั้นดุสิตนี่แหละครับ ถ้าเป็นพระอริยสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบบรรลุโสดาบันสกคามีอนาคามีหรือเป็นพระอริยสงฆ์เนี่ย ก็ไปเกิดอยู่บนชั้นนี้ครับตายจากโลกนี้ไปแล้วไปสร้างบารมีไปรออยู่ ที่ชั้นดุสิตนะครับ เพราะว่าเทวดาชั้นดุสิตนี้ถ้าท่านจุติลงมาแล้ว บางครั้งบางท่านก็จะมาเป็นพระพุทธเจ้าเลยนะครับ เป็นพระพุทธเจ้าเลยหรือเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือมาเกิดสร้างบารมีในครั้งต่อไป ดังนั้นสวรรค์ชั้นดุสิตเนี่ยจะมีแต่ท่านผู้ที่มีบุญเสมอกันศีลเสมอกันเท่านั้นนะครับชั้นนี้ นี่แหละครับ ดังนั้นนี่สมุติเทพเนี่ยจึงเป็น ทวยเทพเป็นตัวแทนของเทวดา ท่านจึงมีบารมีนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเนี่ยท้าววิรุฬหกปกครองพวกครุฑเนี่ยนะ แล้วก็เนี่ยทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยวิรูปักษ์พวกนาคพญานาคเนี่ย บ่งบอกถึงว่าความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับเนี่ย ท้าววิรูปักษ์เนี่ยปกครองถ้าใครก็ตามสวดคาถาชินบัญชรอยู่เนืองนิดเนี่ย ท่านก็จะเป็นเทวานังปิยตังสุตวาเป็นที่รักของเทวดา ทั้งหลายนะครับ ดังที่มาว่ายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน เพราะว่าท่านเป็นทวยเทพ ที่รักษาพวกเรานะครับเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่สวดมนต์คาถาชินบัญชรอยู่เรื่อยๆเนี่ย วิรูปักเขนะครับวิรูปักเขก็คือที่ท่านดูแลพญานาคเนี่ย ก็จะดลบันดาลให้ท่านเนี่ยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุขในน้ำมีปลาในนามีข้าวเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเนี่ยสมเด็จวัดระฆังท่านจึงมี พุทธคุณด้านแบบนี้นะครับให้เราสื่อถึงแบบนั้นนะครับ ส่วนทางด้านทิศตะวันออกนี่แน่นอนเลยนะครับเนี่ยท้าวทัตตรสเนี่ยดูแลพวกคนทันวิทยาธรกุมพันเนี่ย นะครับ เพราะว่า อย่าง ท่านจะดูแลพวกลุกขะเทวดาเทวดาประจำต้นไม้นี่ อากาศเทวดาเทวดาใน อากาศ ภูมิเทวดาเทวดาประจำพื้นดินเนี่ย เรียกว่า เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยนี่แหละครับ เป็นผู้ดูแลท่านท้าวทัตตรสนี่นะครับเป็นผู้ปกครอง บ้านเราที่เราใน ไร่นาเรา หรือว่าบุคคลที่เราอยู่ด้วยอาศัยด้วยเนี่ยท่านจะปกครองดูแลนะครับ ส่วนทางด้าน ทิศเหนือนี่ครับทิศเหนือคือท้าวเวสสุวรรณนี่สำคัญนะครับทิศเหนือ ทำให้เราร่มเย็นเป็นสุขนะครับแคล้วคลาดรอดปลอดภัยเนี่ย มี พวกยักษ์พวกมาร เปรตผีอสุรกายไม่สามารถจะมาย่ำกาย หรือไม่สามารถจะมาทำลายเราได้เพราะเรามีองค์ พุทธปฏิมาเห็นไหมครับเนี่ย องค์พุทธปฏิมาก็คือพระพุทธเจ้านี่ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเห็นไหมครับเพื่อนๆอยู่ด้านในนะครับ เพื่อนๆดูเกศเกศท่านเห็นไหมครับนี่สะบัดพลิ้วเลยนะครับนี่เกศสะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆัง เห็นไหมครับ สะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆังเลยนะครับนี่สวยงาม สวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆนี่ แล้วก็ หน้าอกเนี่ย เห็นไหมครับ พระอุระเนี่ยผึ่งผายไหลตกเลยนะครับเนี่ย แล้วเนื้อด้านในเรามองดีๆนี่เนื้อเนื้อแขนนี่ก็ลักษณะม้วนนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีชาติแดงปิดไว้ก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเนี่ย มือขวาทาบมือซ้ายเห็นไหมครับ ปลายพระบาทนี่ตรงกับมุมข้อศอกแขนนี่เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ฐานเนี่ย สวยงามคมนะครับนี่คมชัด แล้วก็ฐาน ฐานสิงห์เนี่ย ฐานสิงห์เราเห็นขาสิงห์ลำไรใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่ขาสิงห์ลำไรนะครับ แล้วก็ฐานหมอนรองสิงห์ก็คมชัดมนเลยนะครับเนี่ย สวยงาม แล้วเราเห็นเห็นเนื้อชาติแดงใช่ไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เขาเก่ามากนะครับนี่เป็นพื้นเดียวกันเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับนี่ แล้วเราก็จะดูซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังเราเห็นเป็นลักษณะเม็ดขาวๆมีก้อนผงพุทธคุณนะครับ ก้อนผงพุทธคุณที่ติดอยู่ในเนื้อพระนะครับมี ผงพุทธคุณห้าประการ ผงปัตตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเห นะครับอยู่ด้านใน ซึ่งเราเรียกว่าผงพุทธคุณ ห้าประการนะครับมี ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนี่เรียกว่าผงพุทธคุณห้าประการนะครับ ซึ่งเป็นเมตตามหานิยมที่ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านบริกรรมคาถา แล้วก็อัญเชิญทวยเทพมาเป็นสักขีพยานนะครับซึ่ง คาถาเมตตามหานิยม ยิ่งท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับมี อภิญญาหก แล้วก็เป็นผู้ที่ ไม่ยึดติดในลาภสักการะเนี่ย เวลาท่านท่องบริกรรมคาถา เมตตามหานิยมแคล้วคลาดรอดปลอดภัย ลงไปเนี่ยจึงขลังและศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ เป็นการ เป็นการจุดประกาย แห่งมวลสาร นะครับ เป็นการยึดมั่นมวลสารให้ติดอยู่ในองค์พระตลอด หนึ่งร้อยห้าสิบปีหนึ่งร้อยหกสิบปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบปีอยู่กับเราเนี่ย ท่านก็ยังสถิต นิมิตอยู่ในองค์พระอยู่เสมอนะครับเพื่อนๆเป็นเรื่องที่แปลกนะครับ ดังนั้นเวลาเราแขวนพระสมเด็จเราต้องแขวนด้วยศรัทธาจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่ว่าคาถาอะไรหรือว่าพระเครื่องชนิดไหนเนี่ยเราได้รับมาจาก ท่านเองหรือผู้มีบุญคุณให้เราหรือพ่อแม่ให้เราเนี่ยหรือเราได้มาจากใครสักคนที่เรานับถือเนี่ย ถ้าเราเชื่อมั่นเราศรัทธาเนี่ย อาราธนาขึ้นคอเนี่ยเพื่อนๆอย่าได้ อย่าได้สงสัยนะครับอย่าได้คลางแคลงใจ จงเชื่อมั่นศรัทธา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พ่อใหญ่มหาคิดว่าแล้วท่านจะโชคดีนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ก็เชื่อนะครับพ่อใหญ่มหาเองก็มีองค์ประจำกายนะครับชุดเบญจภาคีเนี่ย ก็แขวนอยู่ที่คอนี่ตลอดนะครับก็ยึดมั่น เชื่อมั่นศรัทธา มาเกือบยี่สิบปี นะครับไปไหนมาไหนก็ติดตัวใครจะกล่าวใครจะว่าใครจะดูยังไงเราก็ไม่เป็นไร เรา จะชมเราก็ทำใจ ไม่ชมเราก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเรารู้ว่าทุกอย่างมันเป็นกฎไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปมันไม่เที่ยงนะครับ ดังคำสอนของพุทธองค์นะครับเพื่อนๆนี่คือด้านหน้านะครับเพื่อนๆดูนะครับ คนไหนที่มีองค์ความรู้ดูด้วยจิตอันแยบคายดูด้วยใจเป็นกลางพ่อใหญ่มหาเชื่อว่าองค์นี้แท้ร้อยตานะครับ เพื่อนๆดูยังไงก็ก็แท้แท้ร้อยตานะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ดูหลังแล้วจ่ายตังค์นะครับ ได้เลยครูบาอาจารย์ท่านว่าเช่นนั้นนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้เป็นไงบ้างครับคลาสสิกไหมครับ องค์นี้พ่อใหญ่มหาไม่ได้ทำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ไม่มีใครทำท่านเกิดขึ้นเองนะครับ มหัศจรรย์ไหมครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูรูปนะครับชาติแดงเนี่ยเหมือนเหมือนผู้หญิงนั่งถวายสังฆทานไหมครับเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหาถามอันดับแรก ที่แรกพ่อใหญ่มหาไม่ได้สังเกตนะครับเพื่อนๆไม่ได้สังเกตนะครับไม่ได้สังเกตเลยนะครับได้มาสิบกว่าปีเนี่ยแล้วก็ไม่เคยสังเกตนะครับ จนจนมาปลายปีหกสี่ที่มีโอกาส work from home นะครับอยู่ที่บ้านเนี่ย แล้วมีเวลาเยอะนำพระออกมา ส่องทุกวันทุกวันจนได้เกิดแรงบันดาลใจดูคลิปของพี่ไตรเทพ ที่ไปสัมภาษณ์อาจารย์โจ๊กครั้งแรกอ่ะ แล้วก็เห็นคลิปของอาจารย์โจ๊กครั้งแรกหรืออาจารย์ณัฐพลเกษสาครเนี่ย พ่อใหญ่มหาก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะนำพระสมเด็จตัวเองมีอยู่เนี่ย หกสิบกว่าองค์เนี่ยพระเกจิอาจารย์อีกสามสิบองค์เป็นเก้าสิบกว่าองค์เนี่ยมามาทำ YouTube ก็เลยทำช่อง YouTube มาได้ประมาณสักห้าเดือนแล้วเนี่ย ก็ไม่เคยสังเกตนะครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับเมื่อ อาทิตย์ก่อนนะครับมาสังเกตด้านหลังพระองค์นี้นะครับ แปลกมหัศจรรย์นะครับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนผู้หญิงกำลังถวายสังฆทานนะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับเนี่ย นี่คือจมูกปากหน้าผากนี่ก็ทรงผมนะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ทรงผมของท่านเนี่ย แล้วก็แขนนี่ไหมครับนี่แขนนี่ก็คือเป็นร่องรอยของรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็เนี่ยคือหน้าอกนะครับสะโพกเอวแล้วก็เป็นลักษณะนั่งพับเพียบนะครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นลักษณะนั่งพับเพียบนะครับ องค์เนี้ย เมตตามหานิยมเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ใครได้องค์นี้ไปเนี่ยพ่อใหญ่มหาว่าเนี่ย น่าจะทำมาค้าขายนะครับ เมตตามหานิยมดีแท้เลยนะครับนี่ ดังที่ ท่านอาจารย์ท่านได้บอกไว้นะครับเป็นคาถานะครับเป็นคาถาเมตตามหานิยมนะครับนะเมตตาพุทโธโอราอนิจจังอนัตตาอุเบกขาเมตตาพุทโธปานิทายินดียะเอ็นดู ตัวกูเอ๋ยมนุษย์ทานังพุทธายันติเนี่ย เมตตามหานิยมเลยนะครับเพื่อนๆองค์นี้ถ้าใครได้ไปเนี่ย แปลกมากเลยนะครับ เป็น เป็นลักษณะเหมือนโยมผู้หญิงนะครับ เหมือนมีผู้หญิงที่นั่ง นั่งพับเพียบแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับเนี่ย แล้วก็มีมือทั้งสองข้างเนี่ยนะครับมีมีลักษณะยื่นมือเนี่ยก็คือเส้น อ่าเนี่ยเป็น เป็นเส้นแขนนะครับอันนี้จริงเป็นรอยรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆเนี่ย เห็นไหมครับ แปลกมหัศจรรย์มากนะครับองค์นี้พ่อใหญ่มหาเห็นแล้วนี่ ขนลุกขนพองนะครับพ่อใหญ่มหาไม่ได้ทำเองนะครับเพื่อนๆ ท่านเกิดของท่านเองนะครับลักษณะอย่างนี้หลุดไปเองนะครับ ได้มาสิบกว่าปีแต่ไม่เคยสังเกตเห็นด้านหลังนะครับเนี่ย นี่นะครับเนื้อก็เป็นรูพุนไปเลยนะครับเพื่อนๆนี่รูพุนไปเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยพุนไปเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีรอยปูไต่ ด้านข้างก็เป็นลักษณะนะครับ มนทื่อเลยไม่ไม่เรียบตึงนะครับนี่ ไม่เป็นคมสันมนทื่อเลยนะครับด้านข้างเนี่ย ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเรามาดูด้าน ด้านข้างกันนะครับเมื่อดูด้าน หน้าด้านหลังเรามาดูด้านข้างกันนะครับเป็นเช่นไรนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ด้านข้างเป็นลักษณะบล็อกพิมพ์สำเร็จนะครับนี่ เทมวลสารลงบล็อกพิมพ์แล้วก็ปาดวางนะครับนี่ เห็นไหมครับ องค์นี้ลงชาติแดงไว้นะครับเพื่อนๆนี่ ชาติแดง ชาติแดงก็ติดเป็นเนื้อเดียวกันกับองค์พระไปแล้วนะครับนี่ เพื่อนๆดูนะครับ เป็นไงครับ เพื่อนๆดูแล้ว ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆทำคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะครับคลิปนี้พ่อใหญ่มหา ตั้งฉายาให้ท่านนะครับองค์นี้เป็นองค์ช้างเผือกนะครับนี่ซึ่งเด่นทางด้านเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดรอดปลอดภัยมั่งมีร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับนี่ เพราะมีด้านหลังนี่เป็นเป็นรูปผู้หญิงเลยนะครับนี่ รูปผู้หญิงนั่งถวายสังฆทานนี่ไหมครับเพื่อนๆว่าเหมือนไหมครับเนี่ย พ่อใหญ่มหาไม่ได้ทำเองนะท่านหลุดออกไปเองนะครับเนี่ยนี่คือทรงผมนะครับตาจมูกปากคางคอ ลักษณะต้นแขนถวาย เหมือนถวายสังฆทานอยู่นะครับนี่หน้าอกเอวสะโพกนั่งพับเพียบเนี่ย เหมือนไหมครับแปลกเนาะ น่าอัศจรรย์มากนะครับนี่ ว่าท่านเกิดของท่านขึ้นได้ยังไงนะครับองค์นี้ แปลกมหัศจรรย์นะครับนี่ นั่งถวายสังฆทานให้กับพระพุทธรูปอยู่นะครับเนี่ย เหมือนมากเลยนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้พ่อใหญ่มหา ช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ